เจ้านายครับ ผมจะขอลาออกครับ ผมทนทำงานที่นี่ต่อไปไม่ไหวแล้วครับ
ทำไมจู่ๆถึงจะขอลาออกล่ะ
ก็เดือนที่แล้ว ผมถูกคุณตั้นหัวหน้าฝ่ายการเงินหักเงินเดือนผมไปหมดเลยครับ แล้วทีนี้ ลูกเมียผมจะอยู่ยังไงล่ะครับ
ทำไมคุณถึงโดนหักเงินเดือน
คุณตั๊ดเขาบอกว่า ผมทำเครื่องผสมปูนพังนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นความผิดของผม ก็เลยหักเงินเดือนผมไปหมดเลยครับ
แล้วคุณได้ทำพังจริงไหม
คือ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่วันนั้น ผมเป็นคนใช้เครื่องเป็นคนสุดท้าย
งั้นแสดงว่ามันพังตอนที่คุณใช้งานอยู่ใช่ไหม
ที่เจ้านายพูดมันก็ถูกนะครับ แต่ เครื่องนั้นมันใช้งานมาเกือบสิบปีแล้วนะครับ มันอาจจะเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานแล้ว มาพังตอนที่ผมใช้ก็ได้ครับ
อืม มันก็จริงของคุณ ของใช้มันก็เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน แล้วตอนที่คุณใช้งานเนี่ย คุณได้ระวังไหม
ก็ ไม่ค่อยได้ระวังเท่าไหร่ครับ
จะโทษว่าคุณเป็นคนผิดทั้งหมด มันก็คงจะไม่ใช่ งั้นเอางี้ เรื่องการลาออกของคุณ ฉันยังไม่อนุมัตินะ คุณเอาเงินนี้ไปใช้ก่อน เดี๋ยวฉันจะคุยกับคุณตั๊ดให้ ถ้าคุณขาดเหลืออะไรก็บอกฉันละกัน
ขอบคุณนะครับ
คุณไปทำงานได้แล้ว
ครับเจ้านาย
สวัสดีครับ เจ้านายเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันมีเรื่องอยากจะถามคุณหน่อย เชิญนั่งก่อนค่ะ
อ๋อได้ครับ
บริษัทเราเพิ่งมีพนักงานที่โดนหักเงินเดือนไปใช่ไหม
อ๋อ ฝ้าใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมหักเงินเดือนเขาเอง ผมหักไปทั้งเดือนเลยครับ
ฮะ ทั้งเดือนเลยเหรอ ทำไมคุณถึงต้องทำขนาดนั้นล่ะ
ก็เขาทำทรัพย์สินของบริษัทเสียหายนะครับ
อืม แล้วไงต่อ
ผมก็ไปเช็คกับทางแผนกจัดซื้อแล้วเขาแจ้งมาว่าราคาเครื่องผสมปูนอยู่ที่ห้าหมื่นบาท ส่วนเงินเดือนของคนงานเนี่ยอยู่ที่หมื่นเดียว แต่ผม อย่าบอกนะครับว่าเขาเอาเรื่องนี้มาฟ้องเจ้านาย
ฉันเข้าใจนะว่าคุณทำตามหน้าที่ การนึกถึงผลประโยชน์ของบริษัทมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่คุณไม่ลองคิดดูหน่อยเหรอ ว่าสิ่งที่คุณทำลงไปมันไม่เกินไปหน่อย
แต่ถ้าผมไม่ลงโทษเขา คนงานเขาก็ไม่ถนอมของในบริษัทนะสิครับ
ฉันไม่ได้ห้ามคุณไม่ให้ลงโทษ แต่วิธีที่คุณใช้ ฉันว่ามันรุนแรงเกินไปนะ คุณลองคิดดูสิ เราเปิดบริษัทนี้ขึ้นมา ก็เพื่อต้องการเงิน ถูกไหม
ถูกครับ
ส่วนคนงานคนนั้นเขามาทำงานที่บริษัทเรา ก็เพื่อต้องการเงิน ใช่ไหม
ใช่ครับ
สิ่งที่ฉันจะบอกคุณก็คือ คนงานคนนั้นเขาก็ต้องการเงิน เอาไว้กินเอาไว้ใช้ เอาไว้ดูแลครอบครัวเหมือนกับพวกเรา ถึงเขาจะประมาทไปบ้าง แต่เขาก็ทำงานได้ดีไม่ใช่หรอ
ก็ใช่นะครับ เขาไม่เคยขาดลาหรือมาสายเลย ส่วนเรื่องนิสัยใจคอ ผมว่าเขาก็โอเคนะครับ
งั้นเราน่าจะพอมีวิธีช่วยเขาได้ คุณลองไปคุยกับฝ่ายจัดซื้อนะ ว่าให้เขาเปลี่ยนราคาจากซื้อเครื่องใหม่ ให้คิดเป็นค่าซ่อมแทน ฉันว่าราคาน่าจะไม่ถึงหมื่นนะ แล้วก็คุณก็ทำสัญญากับเขา ให้เขาจ่ายเป็นงวดๆไปก็ได้ แต่ว่าคุณอย่าให้มันกระทบกับการใช้ชีวิตเขามากเกินไปล่ะ ฉันว่าเขาน่าจะยอมรับกับข้อตกลงนี้นะ
ผมเข้าใจสิ่งที่เจ้านายจะสอนผมแล้วครับ
คุณฟังไว้นะ ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่การลงโทษมันก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม การเป็นหัวหน้าที่ดี ต้องนึกถึงใจลูกน้องให้มากๆ เวลามีปัญหาอะไร มันก็ต้องมีทั้งพระเดชพระคุณ อย่าเถียงตรงอย่างไม้บรรทัด ไม่งั้น จากมิตรที่ดี อาจจะกลายเป็นศัตรูได้ คุณเข้าใจไหม
ครับ ผมเข้าใจสิ่งที่เจ้านายพูดแล้วครับ